สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้านะครับเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และสาธุชนรวมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรพร้อมทั้งนำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยก่อนที่ทุกท่านจะได้นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมร่วมกันตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างนะครับทุกท่านได้พร้อมใจกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า จากนั้นเป็นการประกอบพิธีถวายคิลานเภสัชโดยมีกัลยาณมิตรสมดีกัลยาณมิตรศรีมรแก้วมหาวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับโดยมีกัลยาณมิตรทวัฒโกปอลและกัลยาณมิตรตถธานีหานสนะเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านประธานและสาธุชนได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ จากนั้นพระอาจารย์พระประเวศวรสโยเจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโกได้เมตตาให้ข้อคิดข้อธรรมนะครับที่มีคุณค่าว่า เวลาของการสร้างบารมีของเราน้อยลงไปทุกวัน มีกรณีศึกษากฎแห่งกรรมหรือ case study ของนักสร้างบารมีที่ใช้เวลาสร้างบารมีอย่างเต็มกำลัง แม้จะมีปัญหาอุปสรรคก็ไม่หวั่นไหวเพราะมีความเคารพรักในมหาปูชนียาจารย์ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม แต่วิบากกรรมปาณาติบาตมาตัดรอนทำให้เสียชีวิตตั้งแต่ยังหนุ่มนะครับแล้วก็ได้กลับสู่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ดังนั้นการที่เราได้มาสวดมนต์รักษาศีลถวายคิลานเภสัช และภัตตาหารในวันนี้ อานิสงส์จะทำให้เราเป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุขัยยืนยาวจะได้สร้างบุญสร้างบารมีไปได้นานๆ เหมือนดังเรื่องราวของพระภากุละเถระครับที่มีร่างกายแข็งแรงสร้างบารมีได้ยาวนานถึงหนึ่งร้อยหกสิบปีทีเดียวครับ